PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับเอ่อเคยสงสัยไหมครับว่า ยาใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นทุกวันโดยเฉพาะพวกยาชีววัตถุเนี่ยเขามั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยกันได้ยังไงคำตอบส่วนหนึ่งก็เอ่อซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ จากเอกสารที่ได้รับมานะครับ หัวข้อเภสัชวิเคราะห์ขั้นสูง เหนือกว่าพื้นฐานครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะหัวข้อนี้ อืม น่าสนใจมากนะคะคำว่าเหนือกว่าพื้นฐานนี้มันก็ชี้ไปที่ความซับซ้อน แล้วก็ความจำเป็นของการใช้เทคนิคที่มันเอ่อล้ำหน้าขึ้นไปอีกขั้นนะคะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับการพัฒนายาใหม่ การควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานสูงๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็งานวิจัยที่ต้องการความแม่นยำเป็นพิเศษค่ะ
ครับ ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับคำว่าเหนือกว่าพื้นฐานนี้มันต่างจากที่เราเรียนกันมาตอนแรกๆยังไงบ้างครับ พอจะเอ่อยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอะไรคือพื้นฐานแล้วอะไรคือขั้นสูงในที่นี้
ได้เลยค่ะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือถ้าเราพูดถึงพื้นฐานเนี่ย เราอาจจะนึกถึงเทคนิคที่แบบว่าคลาสสิกหน่อย อย่างการไทเทรตหรือว่าการวัดการดูดกลืนแสงด้วย ยู วี Vis ทั่ว ๆ ไป ซึ่งพวกนี้ก็ยังสำคัญอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่สำคัญ
ครับผม
ใช่ค่ะ แต่พอเราพูดถึงขั้นสูงหรือเหนือกว่าพื้นฐานเนี่ยอืมเรากำลังก้าวเข้าไปสู่โลกที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ซับซ้อนกว่ายังไงเหรอครับ
คือลองนึกถึงพวกยาชีววัตถุนะคะ อย่างพวกแอนติบอดีที่ใช้รักษามะเร็ง หรือโรคภูมิต้านตนเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ พวกนี้เป็นโมเลกุลโปรตีนที่ใหญ่มากๆ โครงสร้างสามมิติซับซ้อนสุดๆ เลยค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในการพับตัวของโปรตีน หรือว่าการที่มันมาจับกลุ่มกันเองที่เรียกว่า aggregation นะคะ แค่นิดเดียวก็ส่งผลต่อทั้งประสิทธิภาพ ทั้งความปลอดภัยได้แล้วนะคะ
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเทคนิคพื้นฐานเนี่ยเอ่อบางทีมันอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ แต่ว่าเทคนิคขั้นสูงอย่างเช่นเอ่อ liquid chromatography ที่ไปควบคู่กับ mass spectrometry หรือที่เราเรียกย่อๆว่า แอล ซี เอ็ม เอส นะคะ
แอล ซี เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ ตัวนี้มันจะมีความไวสูงมาก หรือเทคนิคเฉพาะทางอื่นๆ เนี่ยมันสามารถตรวจจับแล้วก็วัดปริมาณความผิดปกติเล็กๆ พวกนี้ได้แบบว่าละเอียดมากๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเหมือนมีแว่นขยายที่กำลังสูงมากๆ ส่องลงไปในรายละเอียดโมเลกุลเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมาก
แล้วนอกจากการวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์ยาเองแล้ว มีด้านอื่นอีกไหมครับ ที่เทคนิคขั้นสูงเหล่านี้เข้ามามีบทบาทสำคัญ
มีแน่นอนค่ะ อีกตัวอย่างที่แบบว่าพลิกโฉมวงการเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Process Analytical Technology หรือว่า พี เอ ที นะคะ
พี เอ ที
ใช่ค่ะ พี เอ ที อันนี้เป็นการเอ่อปฏิวัติแนวคิดเรื่องการควบคุมคุณภาพไปเลยนะคะ คือแทนที่เราจะรอให้ผลิตยาเสร็จเป็นล็อตๆ แล้วค่อยสุ่มตัวอย่างไปทดสอบในห้องแลบเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
พี เอ ที เนี่ยคือการที่เรา ฝังเครื่องมือวิเคราะห์หรือเซ็นเซอร์เข้าไปในกระบวนการผลิตเลยค่ะ ติดตามคุณภาพกันแบบเรียลไทม์
โอ้โห จริงเหรอครับ แบบณจุดผลิตเลย
ใช่ค่ะ ณ จุดผลิตเลย ทำให้เราเห็นข้อมูลคุณภาพยาได้ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรเริ่มจะผิดปกติไปนิดหน่อยเนี่ย ระบบมันก็อาจจะแจ้งเตือน หรือเราสามารถปรับแก้กระบวนการผลิตได้ทันทีเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
มันช่วยลดความเสี่ยงลดของเสีย เราก็ทำให้เรามั่นใจในคุณภาพของยาทุกล็อตได้ แบบว่าสม่ำเสมอมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนกับเอาห้องแลบย่อส่วนไปใส่ไว้ในสายการผลิตเลยนะครับเนี่ย
ก็อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ค่ะ
แสดงว่าการวิเคราะห์ในระดับที่เหนือกว่าพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องมือที่แพงขึ้นซับซ้อนขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิดในการควบคุมคุณภาพ แล้วก็การพัฒนายาไปเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการที่เราคอยตรวจจับปัญหาตอนปลายทาง ไปสู่การป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นทางหรือระหว่างทางเลย แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยค่ะ คือพอเราวิเคราะห์ได้ละเอียดมากๆ เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจกลไกการออกฤทธิ์ของยา หรือว่าหาสาเหตุของปัญหาคุณภาพได้ถึงรากถึงโคนจริง
อืม ครับ
ๆ ยกตัวอย่างอีกอันก็ได้ค่ะ อย่างการศึกษาพวก metabolomics
Metabolomics
ค่ะ คือการดูการเปลี่ยนแปลงของสารเมตาบอไลต์เล็ก ๆ จำนวนมากๆ มาก ๆ ในร่างกายเรา หลังจากได้รับยาเข้าไป ซึ่งก็ต้องอาศัยเทคนิควิเคราะห์ขั้นสูงพวกนี้ล่ะค่ะ มันช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมว่ายาไปทำอะไรกับร่างกายเราบ้างได้ดีขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งกับการพัฒนายาใหม่ ๆ ให้มีทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัย และก็การคุ้มครองคุณภาพยาที่มีอยู่ในตลาด ให้ได้มาตรฐานสูงสุดตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ข้อมูลเชิงลึกที่เราได้จากการวิเคราะห์ที่ละเอียดมากๆ พวกนี้นะคะ มันไม่ได้จบแค่ในห้องแลบหรือว่าในโรงงานผลิตเท่านั้น แต่มันเชื่อมโยงไปถึงการดูแลผู้ป่วยโดยตรงเลยค่ะ
เชื่อมโยงยังไงครับ
คือพอเราเข้าใจคุณสมบัติของยาอย่างถ่องแท้จริง ๆ รู้ว่ามันมีผลยังไงในระดับโมเลกุล มันก็นำไปสู่การพัฒนายาที่ดีขึ้นกว่าเดิม การกำหนดขนาดการใช้ยาที่แม่นยำมากขึ้นสำหรับผู้ป่วยแต่ละคน หรือแม้กระทั่งการพัฒนายาเฉพาะบุคคลในอนาคต หรือ personalized medicine นะคะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยต้องอาศัยข้อมูลจากการวิเคราะห์ในระดับที่เหนือกว่าพื้นฐานนี่แหละค่ะ เป็นหัวใจสำคัญเลยในการขับเคลื่อนนวัตกรรมทางเภสัชกรรม
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ ทำให้เห็นเลยว่าศาสตร์ด้านนี้เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่การวัดสารเคมีในหลอดทดลองจริงๆอืมพอมองไปข้างหน้าแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่าในอนาคตเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการวิเคราะห์ที่มันน่าจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆอีก มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการยาไปได้อีกขนาดไหน เราอาจจะเห็นการควบคุมคุณภาพที่เอ่อละเอียดถึงระดับโมเลกุลในทุกขั้นตอนการผลิตเลยหรือเปล่า หรือการค้นพบยาใหม่ๆ ด้วยวิธีที่เราอาจจะคาดไม่ถึงในตอนนี้เลยก็เป็นได้นะครับ อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ